วันนี้ครูก้อยจะบอกว่าการนอนไม่หลับกับความเครียดเนี่ยคือเรื่องเดียวกัน เพราะมันให้ผลลัพธ์เหมือนกันเลย คือทำให้มีลูกยากนะคะ มันเป็นเรื่องเดียวกันที่ทำให้เรามีลูกยากอ่ะบางคนก็คือนอนหลับนั่นแหละ แต่ว่ามีความเครียดอ่ะบางคนไม่ได้เครียดแต่นอนไม่หลับ หรือบางคนทั้งเครียดแล้วก็ทั้งนอนไม่หลับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามีลูกยาก วันนี้ครูก็จะมาแชร์ สิบห้า เคล็ดลับ เพื่อการนอนที่ดีมีลูกง่ายอ่ะหนึ่งงดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก่อนนอนประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคาเฟอีนเป็นตัวกระตุ้นทำให้ตาเปิดตาสว่างนะคะ กาแฟเอยน้ำอัดลมเอยชาเขียวเอยอะไรเอยที่มันมีคาเฟอีนต่างๆนานานะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ทานของพวกนั้น เราต้องงดประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนที่เราจะเข้านอน ไม่งั้นตาเราจะค้าง get ไม่ get ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ซึ่งครูก้อยเชื่อว่าแม่ๆในเพจ น้อยมากที่จะสูบบุหรี่นะคะ เขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ในช่วงหัวค่ำหรือว่าช่วงก่อนจะเข้านอนนะคะ เพราะว่านิโคตินเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นให้สมองเนี่ยนอนไม่หลับนะ รวมกระทั่งถึงนะคะ ไม่ได้สูบเองแต่ไปอยู่ใกล้ๆคนสูบนะคะ เช่นสามีเป็นคนสูบบุหรี่ แล้วเราก็อยู่ใกล้ๆสามีอยู่ตลอด ก่อนที่เราจะนอนแล้วก็นอนไม่หลับด้วย เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่หรือเข้าไปในสถานที่ที่มีการสูบบุหรี่ ต่อไปข้อที่สามนะคะ หลีกเลี่ยงการทานมื้ออาหารหลักหรือว่ามื้อใหญ่ๆในช่วงเวลาค่ำ เพราะว่าเมื่อร่างกายได้กินอาหารหนักๆเข้าไปกินสเต็กนะคะ กินแป้งนะคะ ให้เบรกก่อน สี่ ชั่วโมงที่จะนอน ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แต่ไม่ได้ไปออกกำลังกายก่อนที่จะนอน ควรออกกำลังกายก่อนจะนอนเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงเพราะว่ามันจะมีฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเรา alert จากการที่เราเนี่ยออกกำลังกาย พอเรา alert มันไม่ใช่ลักษณะของการ calm down หรือว่าการสงบที่ควรจะนอน มันจะทำให้เรานอนไม่หลับ โอเค ต่อไปข้อที่ห้า ให้เราผ่อนคลายร่างกายและจิตใจก่อนนอนนะคะ ผ่อนคลายร่างกายเช่นอะไรบ้างล่ะคะ เช่น ถ้าเราเป็นช่วงที่เรารู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเหนื่อยล้าก็ไปนวดอโรมา นวดอโรมาไม่ใช่นวดไทยดัดตัววัดโพเข้าใจยังคะ นวดอโรมามีการใช้น้ำมันเบาๆ ไม่ได้ไปกดเส้นใช้ศอก ขี่หลังดัดตัวแบบนั้นไม่ใช่นะคะ นวดอโรมาสบายๆได้ หรือแช่น้ำอุ่น บางบ้านก็มีอ่างแช่น้ำอุ่น บางบ้านก็มีอ่างจากุซซี่น้ำวนอันนั้นได้นะคะ หรือถ้าไม่มีอ่างแช่ก็คืออย่างน้อยเอาน้ำอุ่นนะคะ แช่เท้าก็ได้ ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะคะ หรืออาจจะหากิจกรรมคือฟังเพลงเบาๆ หรือบางคนนะคะ ก็ทำสมาธิเป็นสิ่งที่ดีมาก ทำสมาธิไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมานั่ง ไม่จำเป็นค่ะ นอนทำสมาธิไปก็ได้นะคะ เอามือขนาบหลับตานับ มันจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องงานนะคะ ไปเรื่องแฟนนะคะ ไปเรื่องเงินนะคะ ไปเรื่องเพื่อน ไปเรื่องเศรษฐกิจนู่นนี่ มันจะได้ไม่ไปคิด เพราะว่ามันจับอยู่ที่ลมหายใจ ต่อไปข้อที่แปด ไม่งีบหลับในช่วงกลางวันค่ะ ถ้าคุณอยากหลับกลางคืน คุณต้องไม่งีบหลับในช่วงกลางวันนะคะ ถ้าเลี่ยงไม่ได้หรือว่าง่วงจริงๆ ก็ควรงีบหลับไม่เกิน สามสิบ นาที ไม่ควรที่จะนอนนานไปกว่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ควรนอนหลังจากบ่ายสามบ่ายสามโมงเนี่ยต่อให้ง่วงก็พยายามถ่างตาไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ายสามโมงคุณนอนปุ๊บแล้วคุณไปตื่นตอนสี่ห้าโมงตอนกลางคืนคุณก็จะไม่หลับแล้ว ต่อไปข้อที่เก้านะคะ เข้านอนเมื่อง่วง หมายความว่าคนที่นอนไม่หลับนะคะ แล้วเราพยายามเอาตัวเข้าไปนอน แล้วเราก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแล้วเราก็ฝืน และสุดท้ายเราก็ไม่หลับ อย่าไปฝืนมันนะคะ ถ้ามันไม่หลับคุณก็ลุกเลย ลุกไปทำกิจกรรมโน่นไปจัดของไปทำโน่นนี่ไปอ่านหนังสือไปอะไรก็ว่าไป แต่ว่าไม่ใช่ไปใช้มือถือนะคะ ยิ่งไปใช้มือถือก็จะมีแสงบลูไลท์เข้ามานะเออแล้วมันก็จะยิ่งทำให้เรานอนไม่หลับนะคะ ต่อไปสิบก็คือเขาบอกว่าก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะ งดใช้โทรศัพท์ เวลาจะนอนแล้วปิดไฟเลยไม่ไถโทรศัพท์ เพราะว่าในโทรศัพท์มีแสง blue light นะคะ ซึ่งแสง blue light มันไปขยายรูม่านตา พอมันไปขยายรูม่านตา มันจะทำให้เรานอนไม่หลับตาค้างค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ไถมือถือก่อนนอนจบนะ จะนอนก็คือมือถือก็ตั้งไปชาร์จแบตไปตั้งไกลๆไปเลย ต่อไปข้อสิบเอ็ด งดดูซีรีส์หนังสยองขวัญ หนังสยองขวัญหนังฆาตกรรมก่อนนอนแบบเนี้ยไม่ควร ถ้าเรายิ่งเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ชอบฝันชอบอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะเอาไปฝันทำให้เราหลับในคืนนั้นไม่มีคุณภาพเหนื่อยทั้งคืนผีวิ่งไล่กันทั้งคืนยิงกันทั้งคืนไม่ได้นะคะ ให้นอนให้ดูหนังรักโรแมนติกหนังตลก ข้อสิบสอง ใกล้เคียงกันค่ะ คืองดเสพข่าวที่มีความเครียดนะ เช่นบางคนเนี่ยชอบดูข่าวที่มันเครียดแล้วมันเป็นข่าวที่นำเสนอต่อเนื่อง เช่นฆาตกร กราดยิง หรือว่าเป็นข่าวโควิดในช่วงที่มีโควิดมาใหม่ๆ แล้วก็รายงานข่าวทุกวันเพิ่มยอดคนติดโควิด โอ้ยคนเครียดนะ คนเครียดคนจิตตกรับยากันเยอะนะ หาหมอจิตเวชกันเยอะในช่วงที่เป็นโควิดนะ ข้อสิบสาม หาอาหารที่ช่วยให้มีการนอนหลับดีขึ้น เมื่อกี้ที่ครูก้อยทานคืออะไรคะ ขิงดำ นี่ ขิงดำผสมน้ำผึ้งชันโรง อ่า ตัวนี้ค่ะ ครูก้อยก็จะเอาเนี่ยขิงดำหนึ่งช้อนแล้วผสมกับน้ำผึ้งชันโรงสองช้อนนะคะ หรือว่าจะกินน้ำผึ้งชันโรงเทใส่ปากไปเลยก็ได้ เพราะน้ำผึ้งชันโรงก็มีงานวิจัยบอกว่าช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็หลับดีขึ้น หรือว่านมแพะอุ่นๆเนี่ยนมแพะใส่ในแก้วที่มันเข้าเซรามิกอะไรพวกนี้ที่มันเข้าไมโครเวฟได้นะคะ ให้อุ่นๆแล้วก็ใส่พวกงาดำอ่ะ งาดำกู๊ดเกรนก็ชงนะคะ กินอุ่นๆก่อนนอนสักสามสิบนาทีนะ หรือถึงหนึ่งชั่วโมง ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากจะนอนนะคะ นมแพะมันจะช่วยให้รู้สึกอยากนอน รู้สึกนอนหลับง่ายขึ้น ต่อไป สิบห้า ก็คือหาวิตามินที่ช่วยนอนหลับนะ ซึ่งครูก้อยทำมาให้แล้วก็คือตัว Night Shot ถ้าทำมาทั้งหมดแล้วยังไม่หลับแม่ก็จัด Night Shot เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ต้องรอนาน <laughs> คือมันฉีกซองอันเดียวแล้วมันก็รู้เลยคืนนั้น ถ้าคนเป็นคนที่ไม่ได้หลับยากถึงขั้นแบบเคยกินยานอนหลับมาก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่ซองเดียวคืนเดียวก็รู้เลยว่ามันทำให้ง่วงเร็วขึ้น แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าก็ fresh แต่ถ้าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับถึงขั้นแบบเคยกินยานอนหลับแรงๆมาแล้ว จากการที่หมอสั่งบางทีซองแรกอาจจะไม่รู้สึก อาจจะต้องกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัว Night Shot ของครูก้อยเนี่ยมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มันเป็นตัวตัวนี้ค่ะ Pharma GABA มันคือ Pharma GABA ไม่ใช่ GABA ทั่วไปนะคะ Pharma GABA นี่คืองานวิจัยรองรับเลยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ Pharma GABA เนี่ยมันมีงานวิจัยบอกว่ามันช่วยให้หลับเร็วขึ้นนะคะ แล้วช่วยให้หลับลึกขึ้น มันมีตัวเลขบอกเลย เดี๋ยวครูก้อยอ่านให้ฟังตัวเด่นๆของมันก็คือ Pharma GABA ลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่อยู่ใน Night Shot เนี่ยค่ะ มี Pharma GABA สูงถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมสูงที่สุดเลยนะคะ มีงานวิจัยบอกว่า Pharma GABA นะคะ ที่อยู่ใน Night Shot หรือว่าน้ำหลับที่ครูก้อยใส่ให้แม่ๆเนี่ยนะคะ ช่วยลดเวลาที่ใช้ในการนอนหลับให้สั้นลง คือทำให้หลับไวขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และช่วยให้อัตราการหลับลึกเพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ GABA จากแหล่งอื่น คือ GABA ทั่วไปที่ไม่ใช่ GABA ระดับนวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมนำเข้าจากญี่ปุ่นลิขสิทธิ์นะคะ ตัว Pharma GABA นอกจากนี้ก็ยังมีตัวกรดอะมิโนที่เป็นตัวช่วยทำให้นอนหลับที่คนนอนไม่หลับรู้จักกันดีนะคะ ในวงของคนนอนไม่หลับก็คือ L-theanine L-theanine ที่ใส่เข้าไปที่มันเป็นกรดอะมิโนนะคะคำว่า L-theanine นี่คือกรดอะมิโนนะคะ เป็นวิตามินนะคะ เป็นงานวิจัยค่ะ เป็นชื่อลิขสิทธิ์คือ Alpha Wave จาก ยู เอส เอ ที่ใส่เข้าไปนะคะ เขาบอกว่าทำงานควบคู่นะคะ จะยิ่งดีนะคะ มีประสิทธิภาพดีขึ้นเมื่อทำงานควบคู่กับ Pharma GABA เห็นไหมคะครูก็ใส่ให้มันควบคู่กันนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง ช่วยในการผ่อนคลาย เพิ่มการผลิตคลื่นสมอง Alpha Wave คลื่นสมองที่ควรจะมีคือ Alpha Wave คลื่นสมองที่ไม่ควรมีคือ Beta Wave คือคลื่นขยุกขยิกแล้วทำให้เราเครียดนอนไม่หลับหลับไม่ลึก มีความวิตกกังวล พวกนี้คือมี Beta Wave